ว่ามารา สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่ามารา ตื่นไหลตาย หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่ตื่นขึ้นมาในยามวิกาลร้องหาแม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดัง และเมื่อไปที่ห้องของแม่โซฟีกลับต้องเจอภาพที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่า นั่นก็คือพ่อของเขาได้กลายเป็นศพ ซึ่งเฮเลนาผู้เป็นแม่ก็สติแตกในขณะเดียวกัน และเมื่อถึงคราตะวันรุ่งสางดร.เคทฟูลเลอร์จิตแพทย์ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าหน้าที่แมคคาที่เพื่อมาดูที่บ้านโซฟีเหตุเพราะว่าเมื่อคืนมีคนตายชื่อว่าแมทธิวและแอนนาผู้เป็นภรรยาตอนนี้ก็ดูเหมือนสติจะเลื่อนลอยตำรวจอยากให้เค้กตัดสินว่าจะเอาคุณนายมิลฟิลไปขึ้นศาลหรือไปโรงพยาบาลบ้าซึ่งเค้กก็ทำหน้าที่ของเธอไปพูดคุยกับเฮเลนาแต่เฮเลนาก็ทำได้แต่ยืนนิ่งไม่ตอบคำถามใดๆเค้กเลยขอไปคุยกับโซฟีซึ่งตอนนี้อยู่ในห้องกับคุณตาเค้กไปที่ห้องของโซฟีคุณตาก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่ไปจับตัวคนร้ายมันคือดักกี้ไอ้หนุ่มติดยาเพื่อนใหม่ของแมทธิวแต่เค้กก็บอกคุณตาขอเวลาคุยกับโซฟีสักครู่เดี๋ยวเรื่องคนร้ายตำรวจจะจัดการให้เค้กได้ไปหาหนูโซฟีที่นอนซุกอยู่ใต้เตียงเค้กพยายามไต่ถามว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นแต่หนูโซฟีก็ไม่ยอมตอบใดๆเค้กเลยใช้ทักษะจิตวิทยาของตนเห็นตุ๊กตากระต่ายของหนูน้อยเลยเล่าเรื่องราวของเธอว่าเมื่อก่อนเธอก็มีตุ๊กตาแบบนั้นเหมือนกันเธอรู้ไหมโซฟีตอนเด็กๆแม่ฉันเคยซื้อตุ๊กตากระต่ายโง่ๆให้ฉันเหมือนกันฉันแทบจะไม่ชอบมันเลยแต่แล้ว 2-3 วันต่อมาแม่ฉันป่วยหนักมากเหมือนกับแม่ของหนูฉันก็ทำได้แค่กอดตุ๊กตาเหมือนที่หนูทำตอนนี้การเล่าเรื่องราวของเค้กดูเหมือนจะทำให้โซฟีผ่อนคลายจนเด็กน้อยยอมเอ่ยปากว่าคุณตาบอกเอาไว้ถ้าหนูคุยกับคุณคุณจะเอาแม่ไปเค้กก็อธิบายว่าแม่จะกลับมาถ้าหายดีเราแค่ต้องพาแม่ไปรักษาหนูแค่ต้องกล้าหาญนะไหนบอกฉันมาสิว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นโซฟีขอให้เค้กสัญญาว่าถ้าหนูเล่าคุณจะไม่เอาแม่ไปไหนโซฟีก็สัญญาว่าจะพาแม่เธอไปรักษาและจะพากลับมาให้ได้จนเด็กน้อยยอมเล่าว่าเธอตื่นขึ้นมาเพราะเสียงดังเค้กรีบยิงประเด็นว่าใครทำร้ายพ่อหนูนานทำให้โซฟีหวาดกลัวเนื่องจากเมื่อคืนมันยังติดตาเด็กน้อยเรียกสิ่งนั้นว่ามาราหลังจากที่เค้กได้ข้อมูลจากโซฟีก็ได้มาถามเอเลนาแม่ของเด็กน้อยว่ามาราคืออะไรแต่คำตอบที่ได้กลับมาคือการกรีดร้องที่แสนบ้าคลั่งจากสตรีที่อยู่เบื้องหน้าแต่ด้วยทักษะของเคทเธอก็สามารถเค้นข้อมูลจนรู้ได้ว่าโซฟีเป็นลูกติดของเอเลนา ซึ่งแมทธิวก็เป็นสามีใหม่เอเลนาร่ำไห้มากก่อนที่แมทธิวจะตายทั้งสองมีปากเสียงกันตำรวจคิดว่านั่นอาจจะเป็นแรงจูงใจในการฆ่าแต่เมื่อเคสถามไปถามมาเฮเลนาบอกว่ามันอยู่ในห้องด้วยในค่ำคืนนั้นเธอตัวแข็งขยับตัวไม่ได้โดนกดจมอยู่บนที่นอนฉันได้ยินเสียงมันน่ากลัวมากมันมีตัวตนเหมือนที่คุณอยู่ตรงหน้าฉันตรงนี้มันคือปีศาจแห่งความฝันมาราและก็เห็นได้ชัดว่าเฮเลนาเธอสติไม่ดีถึงกระนั้นเคก็ยังกังวลโซฟีเพิ่งเสียพ่อเธอต้องมั่นใจแบบจริงๆก่อนจะส่งเฮเลนาไปโรงพยาบาลบ้าไม่เช่นนั้นเด็กจะไม่มีใครมาดูแลแต่คุณตำรวจไม่สนเขาแค่อยากปิดคดีเรื่องคดีเป็นเรื่องของผมคุณมีหน้าที่แค่ให้คำปรึกษาและลงนามซึ่งในค่ำคืนนั้นเคก็ได้เอาเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้มาเพื่อพิจารณาเพื่อลงนามซึ่งระหว่างที่เธอทำงานเธอก็จิบไวน์ไปด้วยเพื่อความผ่อนคลายแต่ทว่าจู่ๆแก้วไวน์ของเธอกลับแตกโดยที่ไม่รู้สาเหตุนั่นคือเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นแต่แล้วในวันต่อมาเคก็ต้องจำยอมเห็นโซฟีจากแม่เธอเสียใจมากที่ทำการพรากลูกพรากแม่แต่ให้ทำไงได้ล่ะเฮเลนาเธอตอนนี้ต้องได้รับการรักษาเจ้าตุ๊กตากระต่ายของโซฟีถูกจีกขาดจากเหตุการณ์ในวันนั้นซึ่งภาพที่บาดตาบาดใจนี้ทำให้เค้กโศกเศร้าเป็นอย่างมากเลยเก็บเจ้าตุ๊กตานั้นมาและหวังว่าจะเอาไปคืนโซฟีในสักวันเค้กกลับมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติด้วยความเสียใจเธอรู้สึกโทษตัวเองที่ไม่สามารถรักษาสัญญากับโซฟีได้จนทว่าวันหนึ่งในคราที่เธอหลับไหลจู่ๆเธอก็ลืมตาตื่นเหมือนคนที่มีสติแต่ทว่าไม่สามารถขยับร่างกายได้เธอสัมผัสได้ถึงความกลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้และแล้วหญิงร่างเหี่ยวแห้งก็เดินผ่านไปเคทสะดุ้งจากภวังค์เธอคิดว่ามันคือความฝันซึ่งความฝันนั้นเอาซะเธอนอนไม่หลับเลยมานั่งจ้องเอกสารเกี่ยวกับคดีแล้วเธอก็เจอเข้ากับข้อความหนึ่งทาคาชิรู้ดี1966ถนนแกรนด์อเวนิวนั่นคือชื่อคนและที่อยู่เคกเลยไปที่นั่นอย่างไม่ลังเลซึ่งบ้านตามที่อยู่มันเป็นบ้านเก่ารกร้างเหมือนจะไม่มีคนอยู่เธอเลยถือวิสาสะเข้าไปและในบ้านที่แสนโทรมมนี่เองในห้องนอนเธอก็เจอเข้ากับร่างศพที่น่าหวาดผวาเธอไม่รอช้ารีบโทรแจ้งตำรวจศพผู้ตายนั่นก็คือฮิเดโอะคาทาชิจากสภาพศพน่าจะตายมาแล้วเป็นสัปดาห์เค้กปรึกษากับตำรวจว่าสภาพศพของทาคาชิกับเมทธิวมีลักษณะคล้ายคลึงกันซึ่งฆาตกรอาจจะเป็นคนเดียวกันก็เป็นได้ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเฮเลนาเค้กพยายามอธิบายเหตุผลบอกว่ามันไม่น่าเกี่ยวมันต้องเป็นคนอื่นสิตำรวจก็บอกว่าคุณอย่าพูดมากหน้าที่คุณแค่คำปรึกษาและคุยกับผู้ต้องหาเรื่องคดีเป็นหน้าที่ผมอย่าทำเกินบทบาทสิแต่เค้กยังมีข้อสงสัยมากมายเธอเลยไปเยี่ยมเฮเลนาที่โรงพยาบาลจิตสภาพของเฮเลนา ดูทรุดโทรมเป็นอย่างมากซึ่งเฮเลนาไม่อยากคุยกับเธอเพราะเค้กเป็นคนส่งเฮเลนามาอยู่ที่นี่ด้วยเหตุนั้นเค้กเลยงัดวิชาของตนบอกเฮเลนาฟังนะตอนที่ฉันอายุไล่เลี่ยกับโซฟีแม่ฉันมีท่าทางที่แปลกไปพ่อพาแม่ไปหาหมอผลออกมาว่าแม่เป็นโรคจิตและสุดท้ายฉันที่ยังเป็นเด็กก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ปล่อยให้แม่จากไปโดยทิ้งฉันและพ่อเอาไว้ฉันไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นฉันมาเพื่อแก้ไขเฮเลนาพูดคุยกับฉันหน่อยสิโดยทักษะการโน้มน้าวของเค้กเฮเลนาเลยยอมปริปากพูดว่าแมทธิวมีปัญหาเกี่ยวกับการนอนฉันอยากช่วยเขาเลยแนะนำให้แมทธิวรู้จักกับหมอเอลลิสเขาเป็นผู้นำกลุ่มบำบัดสำหรับผู้มีปัญหาในการนอนแล้วแมทธิวก็ได้เจอกับทาคาชิกับดักกี้ที่นั่นหลังจากทำการรักษาแมทธิวมีอาการดีขึ้นเยอะเลยแต่ทว่าในค่ำคืนนั้นเขาตื่นขึ้นมาขยับตัวไม่ได้มีจุดแดงในตาเขาและทุกอย่างก็ดิ่งลงเหวเค้กก็พยายามปลอบใจและสัญญาว่าจะหาตัวคนฆ่าให้ได้เอเลนาเลยอาละวาดฉันบอกแล้วไงมันคือมาราปีศาจแห่งความฝันมันคือปีศาจร้ายเธอดูนี่ฉันก็โดนมาราหมายหัวมันจะฆ่าฉันและถ้าคุณยังไม่พาฉันออกไปจากที่นี่ฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่คนเดียวเค้กได้ฟังเฮเลนาพูดเธอก็คิดว่ามันเลวไหลแต่ถึงกระนั้นเธอก็ไปพบคุณหมอเฮเลสที่กลุ่มบำบัดผู้มีปัญหาการนอนซึ่งคุณหมอก็จะให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเหตุใดทุกคนถึงมีปัญหาในการหลับไหลการหลับถูกแบ่งเป็น3ช่วงคือขณะตื่นขณะหลับและกึ่งหลับกึ่งตื่นทุกคนได้รับความรู้จากคุณหมอและแต่ละคนก็เริ่มบอกอาการตนเองบ้างก็ว่าฝันร้ายบ้างก็นอนละเมอบ้างก็เห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดเป็นผู้หญิงซึ่งหลายๆคนก็พูดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นที่อยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นจนมาถึงคนสุดท้ายนั่นคือซอกเขาได้เล่าว่าเขาได้เห็นผู้หญิงคนนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงทั้งที่อาการคนอื่นเห็นเจ้าปีศาจร้ายในขณะที่กำลังหลับซอกหวาดผวาเป็นอย่างมากมันตามเขาไปทุกที่ทันทีที่ซอกได้บอกเล่าดักกี้ก็มาห้ามปรามซอกว่านายห้ามหลับเด็ดขาดถ้านายนอนในค่ำคืนนี้นายจะตายฉันขอเตือนนายนายรีบกลับบ้านไปตั้งนาฬิกาปลุกสัก50เรือนเปิดเพลงดังๆและพยายามอย่านอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่งั้นนายตายแน่ซอกดักกี้ได้ถอดแว่นตาของซอกมาดูแววตาของเขาแดงก่ำดักกี้ได้เตือนด้วยความหวังดีแต่คุณหมอก็หาว่าเขาเลวไหลนานทำให้ดักกี้ไม่พอใจเขาเลยเดินหนีเค้กพยายามจะตามดักกี้ไปเพราะอยากสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับการตายของแมทธิวและทาคาฮาชิแต่ทว่าก็กลับตามดักกี้ไม่ทันเลยนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจบอกว่าเมื่อกี้ดักกี้พูดว่าซอกจะตายในค่ำคืนนี้ซึ่งมันคลับคล้ายคลับคลายกับการขู่ฆ่าคุณ ควรไปตามตัวดักกี้มานะแต่ตำรวจก็เมินเฉยเพราะคิดว่ามันไร้สาระจนทว่าในค่ำคืนนั้นเคก็กลับไปนอนคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นและแล้วก็เป็นอีกครั้งที่ร่างกายของเธอขยับไม่ได้เสียงดังกุกกักดังมาจากใต้โต๊ะเธอเหลือบตาไปมองเห็นร่างผู้หญิงที่หลบซ่อนอยู่ด้วยความหวาดกลัวเธอพยายามจ้องมองเพื่อความมั่นใจแต่แล้วมันก็เลือนหายไปพร้อมกับร่างกายของเค้กที่กลับมาสู่ภาวะปกติและไม่นานคุณตำรวจเพื่อนร่วมงานก็โทรมาแจ้งเธอบอกว่ามีคนพบเจอศพซอกถูกเผาตายอยู่ที่หน้าโบสถ์ซึ่งจากคำพูดของดักกี้ในวันนี้ที่บอกว่าซอกจะตายทำให้เขาถูกนำตัวมาสอบปากคำซึ่งตำรวจพยายามจะซักไซ้หลายประโยคแต่ดักกี้ก็ตอบแค่ว่าไม่มีความเห็นงานนี้เลยต้องพึ่งความสามารถของเค้กในการเกลี้ยกล่อมเพื่อให้ดักกี้ให้ความร่วมมือถึงแม้จะมีพยานหลายคนยืนยันว่าดักกี้พูดว่าซอกจะตายในค่ำคืนนี้ซึ่งเขาจะตายจริงๆแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าดักกี้เป็นคนฆ่าเค้กเลยเปิดประเด็นว่ามาราคืออะไรคุณไม่ใช่คนแรกที่เอ่ยประโยคนี้มาฉันอยากรู้เรื่องนี้บอกฉันทีดักกี้ฉันสามารถช่วยคุณได้แต่คุณต้องยอมพูดคุณรู้จักทาคาชิไหมดักกี้ก็ยอมบอกว่าเขารู้จักทาคาชิจากกลุ่มบำบัดเขาเป็นคนแรกที่เห็นมาราใครๆก็หาว่าเขาบ้าแต่แล้วในค่ำคืนนั้นมาราก็มาหาผมนั่นทำให้ผมเชื่อผมแมทธิวและทาคาชิได้ร่วมมือกันในการสืบหาข้อมูลทำให้เรารู้ว่ามาราอยู่กับเรามานานหลายชั่วอายุคนมันคอยตามฆ่าคนตอนหลับผมเตือนแมทธิวแล้วแต่เขาไม่เชื่อผมเองคุณตำรวจคิดว่าเรื่องที่ดักกี้พูดมันพร่ำเพรื่อตำรวจเลยพยายามไต่ถามว่านายฆ่าซอกใช่ไหมดักกี้เลยปฏิเสธหลังจากนั้นดักกี้ก็ตอบแค่ว่าไม่มีความเห็นและไม่พูดอะไรอีกเลยตำรวจก็ไม่มีหลักฐานเลยต้องยอมปล่อยตัวดักกี้ไปแต่เค้กยังคงเชื่อว่าดักกี้เชื่อมั่นว่ามารามีอยู่จริงบางทีมาราอาจจะเป็นอีกหนึ่งบุคลิกที่อยู่ในตัวดักกี้ก็เป็นได้ด้วยเหตุนั้นตำรวจเลยจับทีมเพื่อจับตาสอดส่องพฤติกรรมของดักกี้ซึ่งไม่ช้าก็เร็วหางมันต้องโผล่ต้องขอบคุณเค้กที่ทำให้ตำรวจเจอผู้ต้องหาสำคัญและด้วยเหตุนี้ทำให้เฮเลนาสามารถกลับไปเจอโซฟีได้ซึ่งเค้กก็อาสาจะไปบอกข่าวดีนี้กับเธอเองเค้กไม่รอช้ารีบดิ่งตรงไปที่โรงพยาบาลจิตเวชแต่แล้วสิ่งที่เธอได้เห็นคือเฮเลนาได้กลายเป็นศพนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงภาพที่บาดตานั่นทำให้เค้กต้องโศกเศร้าเสียใจมีคนตายต่อหน้าต่อตาเธออีกครั้งทั้งที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยทั้งที่เธอสัญญากับโซฟีว่าจะพาแม่ของเด็กน้อยกลับไป เค้กทำให้ความหวังของเด็กน้อยตาดำๆสูญสลายนานทำให้เธอเครียดหนักถึงแม้เค้กพยายามจะกลับมาพักผ่อนพยายามลืมทุกสิ่งไม่อยากคิดทุกอย่างแต่แล้วระหว่างที่เธออาบน้ำเป็นอีกครั้งที่เค้กไม่สามารถขยับตัวได้อ่างน้ำของเธอเหมือนมีอะไรบางอย่างมากระแทกและแล้วเงาตะคุ่มก็ปรากฏมาเบื้องหน้าเรือนร่างของหญิงสาวผมยาวเริ่มปรากฏชัดเจนก่อนที่เค้กจะดิ้นรนจนสามารถกลับมาขยับตัวหญิงสาวผู้นั้นหายไปทิ้งไว้แค่รอยเท้าซึ่งเค้กก็เริ่มชัดเจนวันนี้อาจจะไม่ใช่แค่ความฝันเธอรีบลุกขึ้นมาไปส่องกระจกเพื่อดูในตาของตัวเองและเธอก็ได้เห็นจุดแดงนั่นหมายความว่าเธอโดนมาราหมายหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอผวาพะวงกังวลใจเลยออกไปที่สถานีไปดูเทปบันทึกภาพกล้องวงจรปิดในห้องของเฮเลนาซึ่งจากกล้องเฮเลนาตายไปโดยที่ไม่มีใครทำร้ายเค้กกรอภาพดูหลายรอบจนเธอเริ่มเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังขึ้นคร่อมบนตัวเฮเลนาก่อนที่เธอจะสิ้นใจตายด้วยเหตุนี้เธอเลยต้องหาคนปรึกษาซึ่งคนที่น่าจะพอเล่าเรื่องนี้ได้คงจะเป็นเคดักกี้เธอเลยไปที่โรงนาซึ่งที่นั่นไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าต้องใช้เครื่องปั่นไฟโรงนามีเพลงเปิดดังกระหึ่มซึ่งก็มีดักกี้อาศัยอยู่คนเดียวในนั้นเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายที่ดักกี้และเพื่อนๆพยายามรวบรวมเพื่อศึกษาจุดอ่อนของมาราดักกี้ได้อธิบายว่าสิ่งนี้มันมีมานานแล้วคนอียิปต์เรียกมันว่าเปซูอินเดียแดงเรียกมันว่าออร์โจโทหลายความเชื่อในต่างพื้นที่ต่างเล่าขานเรื่องปีศาจที่ฆ่าคนจากความฝันดักกี้พยายามอธิบายแต่ทว่าด็อกเตอร์อย่างเคิร์กก็ไม่สามารถทำความเข้าใจเนื่องจากเธอเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์ดักกี้เลยขอร้องให้เธอเชื่อตอนนี้คุณอยู่ในระยะที่2ผมศึกษามาแล้วเธอก็สงสัยว่ามันมีกี่ระยะดักกี้เลยอธิบายว่ามันมีทั้งหมดอยู่4ระยะระยะแรกคนจะขยับตัวไม่ได้และเห็นมาราซึ่งจะเกิดขึ้นกับทุกคนแต่สำหรับบางคนอาจจะร้ายแรงจนมาถึงระยะที่2มันจะหมายหัวเป้าหมายด้วยจุดแดงในตาตามมาด้วยระยะที่3การเข้าถึงตัวเอามือกดที่คอและระยะสุดท้ายคือจะเห็นมาราแม้กระทั่งตอนตื่นนั่นหมายความว่าหากคุณหลับในครั้งต่อไปคุณก็จะตายแต่คำถามคือทำไมดักกี้ไม่ตายจังหวะนั้นเสียงนาฬิกาปลุกได้ดังดักกี้ก็บอกว่าเขาแทบจะไม่ได้นอนเลยเขานอนครั้งละไม่เกิน20นาทีในบ้านหลังนี้มีนาฬิกาปลุกมากมายเปิดเพลงเสียงดังฟื้นสติให้เขาอยู่ตลอดแต่สภาวะที่ไม่ได้นอนหรือนอนหลับไม่เพียงพอทำให้ดักกี้เริ่มมีอาการจิตหลอนถึงแม้เขาจะหลับแต่เขาก็สามารถนอนได้ไม่เกิน20นาทีเท่านั้นเพราะว่าการหลับลึกอาจจะเป็นภัยต่อตัวดักกี้ฝืนตัวเองมานานซึ่งเขาเองก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนมาแล้วที่เขาไม่ได้นอนอย่างเต็มอิ่มเค้กอยากให้ดักกี้พักผ่อนบ้างแต่ดักกี้กลับอาละวาดบอกว่าไม่ต้องห่วงผมไปหาจุดเชื่อมโยงระหว่างเราทำไมมันถึงหมายหัวเราเชื่อสิเค้กเราต้องมีทางออกและเค้กก็วิ่งหนีออกไป นั่นก็เพราะว่าดักกี้มีอาการคลุ้มคลั่ง เค้กพยายามหาข้อพิสูจน์โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ เธอเลยไปปรึกษาหมอเอเลส ถามว่าพอจะรู้เรื่องนี้ไหม การตายในขณะหลับ คุณหมอเอเลสก็บอกว่ามันเป็นโรคปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าหากร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายจะไม่อยากตื่นถึงแม้คุณจะตื่นก็ตาม และยังมีโรคอีกมากมาย อาทิโรค The Sun หรือโรคไหลตาย คือสภาวะที่ร่างกายเกิดช็อกในขณะหลับ ร่างกายที่อ่อนแออาจจะตายตอนไหนก็ได้ ซึ่งหมอเอเลสก็พยายามทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดชีวิต เขามีห้องพิเศษที่เอาไว้สังเกตการเวลาที่คนนอน เชื่อผมสิ เรื่องนี้มันมีข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ ผีมันไม่มีอยู่จริง จากคำบอกเล่าของเอเรสทำให้เค้กสบายใจมากยิ่งขึ้น และสามารถกลับไปนอน โดยที่ไม่ต้องพะว้าพะวงใจใดๆ แต่ทว่าการหลับไหลของเธอในค่ำคืนนั้น กลับไม่ราบรื่นอย่างที่คิด เริ่มจากเธอลืมตาตื่น และได้ยินเสียงของโซฟีเรียกหาแม่ เค้กได้เห็นโซฟียืนเปลี่ยวเหงาอยู่คนเดียว ตามมาด้วยเฮเลนาที่มาด่าทอเธอ ว่าแกปล่อยให้ฉันตายอยู่คนเดียว โชคดีที่นั่นเป็นแค่ความฝัน แต่เมื่อเธอลืมตาตื่น ปรากฏว่าร่างกายของเธอไม่อาจตอบสนอง มีแค่ดวงตาที่ขยับซ้ายขวา และคอของเธอจนเค้กต้องดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด และแล้วเธอก็ขยับได้ พร้อมกับการจากไปของมารา สิ่งแรกที่เค้กพะว้าพะวง นั่นไม่ใช่มารา แต่กลับเป็นเจ้าหนูโซฟี เค้กพยายามติดต่อคุณตา เพื่อถามว่าโซฟีเป็นอะไรไหม เดี๋ยวหนูจะไปเยี่ยมนะ ระหว่างที่คุยกัน เค้กก็ช่วยเย็บซ่อมตุ๊กตาที่ฉีกขาดของโซฟี แต่ทว่าคุณตากลับไม่อนุญาตให้เค้กไปงานศพของเฮเลนาในวันพรุ่งนี้ ขอร้องอย่าตอกย้ำความรู้สึกของโซฟีเลย เค้กเลยทำได้แอบมองอยู่ห่างๆในพิธีศพของเฮเลนาจังหวะนั้นเอง ดักกี้ก็ได้โทรมา ดักกี้บอกว่าตนไม่ไหวแล้ว เขาพยายามฝืนตัวเองไม่ให้หลับ ขอร้องละเคสคุณมาช่วยผมทีตัดภาพมาที่ดักกี้ สิ่งที่เขาทำตอนนี้คือพยายามเรียกสติ เพื่อไม่ให้ตัวเองหลับไหล ร่างกายของเขาอ่อนเพลียเต็มที่ ดักกี้เลยอยากใช้ความเจ็บปวดข่มความง่วงเอาไว้ โดยการเลือกที่จะตัดเปลือกตาทิ้ง ทันทีที่ดักกี้ลงมีด ตาของเขาก็สว่าง แต่มันก็แลกมาด้วยความเจ็บปวด และเค้กก็ได้มาช่วยเขาไว้ทัน พาเขาไปหาหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับการนอนหลับ นั่นก็คือคุณหมอเอเลส คุณหมอเอเลสไม่รอช้า รีบทำแผลให้กับเปลือกตาดักกี้ และนำเขาไปพักผ่อนบนเตียง พร้อมกับติดตั้ง อุปกรณ์ตรวจจับมากมายไว้ตามตัว ถ้าดักกี้มีอาการขณะนอนหลับ คุณหมอจะรับรู้และสามารถช่วยได้ทันค่ำคืนนี้ คุณหมอเอเลสผู้ช่วยและเค้กก็ได้เฝ้ามองการหลับไหลของดักกี้ เพื่อจะหาคำตอบของโรคร้ายนี้สำหรับเอเลสเขาเรียกมันว่าโรค เค้กเองก็ทำหน้าที่จิตแพทย์ไปพูดคุยกับดักกี้ให้ดักกี้ผ่อนคลาย ดักกี้เลยขอใช้เคสเป็นผู้รับฟัง เขามีเรื่องอยากระบาย เขาเคยเป็นทหารไปรบที่อิรัก และสิ่งที่เขาเสียใจที่สุดกับการรบ นั่นก็คือเขาพลั้งมือฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยที่ไม่ตั้งใจ นั่นคือความรู้สึกผิดที่ดักกี้เป็นมาตลอดชีวิตเขาอยากเล่าให้ใครสักคนฟังแต่มีไม่กี่คนที่พร้อมจะรับฟังเขาซึ่งเคก็ปลอบใจเขาให้เขาสบายใจอย่าคิดมากจนท้ายที่สุดดักกี้ก็เผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลียเค้กเลยเฝ้าเขาอยู่ข้างเตียงเพื่อรอดูอาการต่อไปเวลาผ่านไปเกือบ4 ชั่วโมงก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้ช่วยของคุณหมอเอเลสก็ขอตัวไปสูบบุหรี่ก่อนในส่วนของเค้กเธอก็อ่อนล้าเต็มที่และแล้วเธอก็เผลอหลับบนเก้าอี้ในขณะที่ทุกคนไม่ทันสังเกตเจ้ามาราได้ปรากฏตัวเป้าหมายของมันนั่นก็คือดักกี้เธอเฝ้ารอให้ดักกี้หลับมานานซึ่งในการจู่โจมของมันเคก็สัมผัสได้ว่ามันมาถึงแล้วแต่ทว่าเคก็ไม่อาจส่งเสียงร้องหรือสามารถช่วยเหลือได้เลยได้แต่แอบมองดักกี้ถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเมื่อดักกี้หมดลมหายใจเครื่องตรวจจับชีพจรก็ได้ดังคุณหมอเอเลสเข้ามาดูอาการแต่ทุกอย่างมันก็สายเกินไปซึ่งเคก็ได้แต่เสียใจเธอไม่สามารถช่วยเหลือเขาไว้ได้เลยและแล้วไม่นานคุณตำรวจก็ได้มาณห้องเกิดเหตุมาดูการตายของดักกี้เค้กตอนนี้เธอสภาพอ่อนเพลียมากร่างกายของเธออยากจะนอนหลับแต่เค้กรู้ดีว่าเธอนั้นหลับไม่ได้เพราะว่าเธออยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วและเคราะห์ซ้ำกรรมซัดความซวยมันยังไม่หมดตำรวจได้รับแจ้งข่าวว่าหนูน้อยโซฟี่เข้าโรงพยาบาลเค้กเป็นห่วงเจ้าหนูน้อยเลยขับรถไปที่นั่นด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่โอเคใบหน้าซีดเซียวดวงตาก็ล้าเต็มที่แต่เค้กก็ฝืนตัวเองมาถึงโรงพยาบาลจนได้ซึ่งอาการที่โซฟีเป็นคือเด็กน้อยหยุดหายใจชั่วขณะเธอเห็นภาพหลอนซึ่งเคกก็พอรับรู้ว่ามาราได้หมายหัวเด็กน้อยเอาไว้แล้วเค้กต้องทำอะไรสักอย่างเลยฝากฝังให้คุณตาช่วยดูแลโซฟีและย้ำเตือนอย่าให้โซฟีหลับเด็ดขาดแต่สิ่งที่คุณตาทำคือไล่ให้เค้กกลับไปเค้กก็รีบออกจากโรงพยาบาลดิ่งตรงมาที่โรงนาของดักกี้สิ่งที่เธอต้องทำคือค้นหาข้อมูลจากสิ่งที่ดักกี้ทิ้งเอาไว้เค้กได้เรียงผู้ตายที่เกิดขึ้นจากมาราที่เธอพอรับรู้เริ่มจากทาคาฮาชิ แมทธิว เฮเลนา ซอก ดักกี้ ตัวเธอเองและหนูน้อยโซฟีว่ามีสิ่งไหนที่คล้ายคลึงกันหรือจุดร่วมที่พอจะบ่งบอกว่าเหตุใดเจ้าปีศาจร้ายถึงหมายหัวพวกเขาข้อมูลมากมายผสมปนเปเค้กพยายามตั้งสติรวบรวมสติที่มีอยู่กินกาแฟหมดไปเป็นเหยื่อก็ไม่สามารถทำให้เธอคิดออกว่าอะไรที่ทำให้ทุกคนกลายเป็นเหยื่อวันเกิดก็ต่างกันมาจากต่างที่มาทาคาฮาชิก็มาจากต่างประเทศแล้วอะไรล่ะที่เชื่อมโยงพวกเราเค้กทำตัวไม่ถูกวกวนสับสนเหมือนกับตนไม่ใช่คนและแล้วมือของเธอก็คว้าไปเจอกับกล่องหนึ่งซึ่งในนั้นมีเครื่องแบบทหารของดักกี้เค้กเลยจำเรื่องราวที่ดักกี้เคยเล่า ว่าดักกี้รู้สึกผิดจากการมือลั่นฆ่าคนบริสุทธิ์หรือว่าจะเป็นเพราะเหตุนั้นความรู้สึกผิดหรอแมทธิวอาจจะรู้สึกผิดที่นอกใจเมียดักกี้รู้สึกผิดที่ฆ่าคนตายซอกรู้สึกผิดที่ขับรถโดยประมาทจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเฮเลนาโทษตัวเองที่แมทธิวตายเพราะเธอเป็นคนแนะนำให้สามีรู้จักกับกลุ่มบำบัดทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกผิดบาปแต่แล้วทาคาฮาชิล่ะเธอแทบจะไม่มีข้อมูลเลยว่าฮิเดโอะทาคาฮาชิคือใครเลยติดต่อไปยังคุณตำรวจแบ็คคาที่เพื่อถามถึงเรื่องทาคาฮาชิจนได้บทสรุปที่ว่าทาคาฮาชิเคยเป็นบุคลากรในโรงเรียนเขาขโมยงบอาหารกลางวันของเด็กจนทำให้เด็กได้อาหารไม่มีคุณภาพจนเด็ก38คนเสียชีวิตเพราะอาหารเป็นพิษนั่นทำให้ทาคาฮาชิย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างมันบ่งชี้ว่าความรู้สึกผิดการโทษตัวเองเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนเป็นเหมือนกันแต่คำถามคือเด็กอายุ8ขวบอย่างโซฟีจะโทษตัวเองเพราะอะไรแมคคาที่ได้เอ่ยถามเค้กเลยคิดได้ทันทีว่าโซฟีรู้สึกผิดที่มาคุยกับฉันคุณตาห้ามไม่ให้โซฟีคุยกับใครแต่เค้กก็เกลี้ยกล่อมจนเด็กน้อยยอมพูดซึ่งการบอกเรื่องราวในวันนั้นทำให้แม่ถูกนำพาตัวไปรักษาและสุดท้ายแม่ของเธอต้องตายสรุปก็คือโซฟีเข้าใจว่าการที่แม่ต้องถูกนำตัวไปเป็นเพราะคำให้การของเธอโซฟีเลยโทษตัวเองการที่จะแก้ไขคือการทำให้โซฟีเข้าใจว่าหนูไม่ผิดหนูไม่ต้องโทษตัวเองเค้กเลยดิ่งตรงไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเจอกับเด็กน้อยโซฟีซึ่งการขับรถครั้งนี้เป็นไปด้วยความทุลักทุเลเพราะในสมองของเธอเต็มไปด้วยความเครียดจนทำให้เธอเห็นภาพหลอนว่าเฮเลนามายืนตัดหน้ารถทำให้เธอหักหลบพุ่งเข้าชนเสาไฟโชคดีที่ร่างกายไม่ได้รับอาการบาดเจ็บมากมายเค้กเลยต้องเดินอย่างโซซัดโซเซขึ้นเรือข้ามฟากเพื่อเดินทางต่อระหว่างนั่งเรือเค้กไม่มีอะไรทำทำให้จิตของเธอเริ่มล่องลอยดวงตาของเธอเริ่มปิดจนเธอเผลอหลับไปสัญชาตญาณของเค้กปลุกให้เธอตื่นเพราะว่ามีผู้โดยสารคนอื่นเข้ามาเค้กไม่รู้ว่าตัวเองหลับไปนานแค่ไหนแต่ที่แน่ๆนี่คงไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดก็คือเค้กสัมผัสได้ว่ามารามันเริ่มเข้าใกล้และเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นมันปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำให้เธอรับรู้ว่านี่คือระยะสุดท้ายถ้าเค้กเผลอหลับในครั้งต่อไปเธอคงตายเป็นแน่แท้แต่นี่ไม่ใช่เวลามาเศร้าเค้กรีบไปหาโซฟีปลุกโซฟีให้ตื่นและพยายามอธิบายทุกอย่างให้โซฟีฟังเพื่อไม่ให้เด็กน้อยโทษตัวเองแต่ในระหว่างนั้นเจ้ามาราก็ได้ปรากฏเค้กก็บอกเด็กน้อยว่าอย่าโทษตัวเองโทษฉันโทษฉันเถอะนะเธอไม่ผิดที่แม่เธอตายเธอไม่ผิดที่แม่เธอป่วยฉันต่างหากฉันเป็นคนเซ็นลงนามและแล้วความพยายามของเค้กดูเหมือนจะสำเร็จผลเด็กน้อยโซฟีเอ่ยบอกว่าหนูไม่ได้โทษตัวเองหนูโอเคแล้วค่ะเจ้าปีศาจร้ายก็เลือนหายไป เค้กโล่งใจมากที่ทุกอย่างกลับมาสงบ เธอไปนั่งเอียงกายบนเก้าอี้ด้วยร่างกายที่เหนื่อยล้า ดีใจมากที่สามารถปกป้องโซฟีได้สำเร็จ และแล้วเธอก็ได้หลับไป หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานาน ในเช้าวันต่อมา คุณตำรวจได้มาปลุกเธอให้ตื่นจากความฝัน ตำรวจบอกว่าทุกอย่างโอเคแล้ว เด็กน้อยโซฟีก็หายดี เค้กก็ไปพูดคุยกับโซฟี เป็นไงบ้างลูก จะได้กลับบ้านแล้วนะ โซฟีได้หันกลับมาพร้อมแววตาที่ดำมืด เอ่ยปากทักทายเธอว่า หนูยกโทษให้คุณแต่แม่ไม่ยกโทษให้ สภาพแวดล้อมเริ่มแปรเปลี่ยน เฮเลนาเริ่มปรากฏ เธอด่าโซฟีว่าเธอปล่อยให้ฉันตายคนเดียว นี่ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง มันคือโลกแห่งความตาย แท้จริงแล้วดร.เคทฟุลเลอร์ได้จากโลกนี้ไป โดยที่ตนเองนั้นไม่ทันตั้งตัว เพราะว่ามาราเคลื่อนไหวมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เธอหลับ เธอไม่อาจรู้ว่าเวลาในโลกแห่งความเป็นจริง มันไหลผ่านไปนานเท่าไหร่ และแล้วเจ้าปีศาจก็ได้จัดการเธอ พาเธอไปสู่โลกแห่งความตาย และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความเชื่อเรื่องเทวทูตมารา หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.1 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย